สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ตำบลกกแดง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร พามาชมที่ดินต้องการขาย เป็นที่ดินสามโฉนด รวมเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ที่ดินหน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สภาพเป็นถนนคอนกรีต ภายในแปลงที่ดินได้ปลูกกล้วยน้ำว้ารวมแตกหน่อประมาณ หนึ่งพัน ต้น ปลูกอินทผลัมประมาณ สองร้อยแปดสิบ ต้น มะพร้าวน้ำหอม สามสิบ กว่าต้น และต้นสัก สี่สิบ ต้น อายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี เป็นที่ดินสามโฉนด รวมเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ทั้งหมดต้องการขาย ราคาเพียง ห้าล้านห้าแสน บาทครับ เอาแค่จำนวนเต็ม ยี่สิบสอง ไร่มาเฉลี่ย จะตกไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้าเอาเศษสามงาน ยี่สิบแปด ตารางวามาคำนวณด้วย ราคาต่อไร่ก็จะต่ำลงอีกครับ ราคาถือว่าถูกครับ ซื้อไว้แล้วก็รอผลผลิตจากพืชผลที่ปลูกส่งขายตลาด วันนี้จะพาเดินชมเฉพาะแปลงนี้ก่อนนะครับการเดินทางไปยังแปลงที่ดินก็สะดวกและง่ายมากจากสามแยกไฟแดงเมืองนิคมคำสร้อยให้เข้ามาตามถนนทางหลวงหมายเลข สองสามเจ็ดศูนย์ ระยะทางประมาณ เก้าจุดหก กิโลเมตร ขับตรงไปเรื่อยๆตามเส้นสีน้ำเงินที่ลากเส้นไว้ครับ สองข้างทางมีบ้านผู้คนอยู่อาศัย ที่ดินที่นำมาเสนอขายไม่ได้อยู่ไกลจากความเจริญ อยากได้อะไรก็สามารถหาซื้อได้ ขับรถไปซื้อในชุมชน หรือในตัวเมืองก็ได้ครับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานรูปแปลงรวมสามแปลงจะได้แบบนี้ครับ ที่ดิน สิบ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสาม ตารางวา แปลงนี้ สิบ ไร่ สองงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา แปลงถัดมา หนึ่งไร่ สามงาน สิบเอ็ด ตารางวา รวมเป็น ยี่สิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวาทางเข้ามาที่ดินแปลงนี้จากถนนทางหลวงหมายเลข สองสามเจ็ดศูนย์ เข้ามาได้สามเส้นทาง เข้าทางนี้จะสะดวกกว่าเป็นถนนคอนกรีต ถึงแปลงที่ดินระยะทางเข้าประมาณ หกร้อย เมตร เข้าทางนี้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยสิบ เมตร และเข้าตรงนี้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร เป็นถนนลูกรัง นอกจากวิวภูเขาต้นไม้ก็ยังมีวิวกังหันลม แปลงข้างเคียงฝั่งนี้ปลูกต้นยางพารา นี่ก็สวนยางพารา แปลงที่ดินฝั่งตรงข้ามมีสระหนึ่งลูก นั่นน่าจะเป็นที่พักคนดูแลสวนครับ อินทผลัมมี สองร้อยแปดสิบ ต้นความสูงถึงยอดก็น่าจะประมาณ สี่ เมตร ลองเข้าไปดูข้อมูลประโยชน์และสรรพคุณเยอะมาก มีต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นยังเล็กอยู่ พาเดินชมแบบคร่าวๆนะครับ ลูกค้าสนใจอยากเข้ามาชมมาเดินดูรอบๆด้วยตัวเอง ก็ติดต่อนัดวันเวลาเข้ามาได้ครับ แปลงนี้มีไฟฟ้าที่ดึงเข้ามาเอง ส่วนน้ำประปายังไม่มี ใช้น้ำบาดาลแทนครับ ผ่านกอไผ่ไปจะเป็นโซนกล้วยน้ำว้าครับ ภายในสวนมีระบบไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ลดค่าไฟลงได้มากครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ขอทวนรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินอีกครั้งครับ เป็นที่ดินสามโฉนดคุดแดง นสสี่จ รวมเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ปลูกกล้วยน้ำว้ารวมแตกหน่อประมาณ หนึ่งพัน ต้น อินทผาลัมประมาณ สองร้อยแปดสิบ ต้น มะพร้าวน้ำหอม สามสิบ กว่าต้น และต้นสัก สี่สิบ ต้นอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี ทั้งหมดต้องการขายราคาเพียง ห้าล้านห้าแสน บาท เป็นราคาเจ้าของตั้ง ไม่ได้บวกแม้แต่บาทเดียวครับ เจ้าของสวนไว้วางใจได้มอบหมายให้ดูแลขายให้ครับ รับเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินมุกดาหารนครพนม ใครต้องการนายหน้าก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกหลายรายการที่ลงประกาศขาย สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าเพจ Facebook ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ